ก็รัฐบาล คิกออฟ เฟส สี่ แล้วนะ 30 บาทรักษาทุกที่ เริ่ม หนึ่ง มกราคมนี้จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพเมื่อวานของขวัญกล่องใหญ่มากที่ทำเนียบรัฐบาลที่
ค่ะ เออค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านไป ไปเปิดกล่องนะ ถูกไหมก็จากที่ ก็รู้แหละเวลาจะไปโรงพยาบาลนะคุณผู้ชมก็ไปนั่งรอกันเนาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปนั่งรอกันกว่าจะได้โรงพยาบาลตามสิทธิ์วันวันหนึ่งก็เป็นคือ
โอ้ แออัด
เจอหมอห้านาทีรอไปเท่าไหร่ทั้งวัน
คือไปเนี่ยต้องไปตั้งแต่เช้า เพื่ออะไรเปล่า ไปเอาบัตรคิว
อืม
ไปเอาคิวก่อนเขาเริ่มรับบัตรคิวแปดโมงเช้าไปตั้งแต่ตีห้าไปจองเพื่อเอาบัตรคิวอีกทีนึง
ก่อน
ใช่
เพื่อเวลารันคิวมันจะได้เร็วถึงเราหน่อยรอทั้งวันเจอหมออยู่ห้านาที
อืม
นะแล้วก็บางคนก็บอกอ่ะหมดไปแล้วเวลาหนึ่งวันลูกหลานก็ต้องลากันไปไหมพาเขาไปเออพาเขาไปเพราะเขาจะได้มีคนพาไป
ไปส่งไง อืม
อ่าคราวนี้พอคิกออฟแบบนี้โครงการนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านไหนบ้างน้องบิว
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วก็ตามที่รัฐบาลเนาะอยากจะให้เหมือนเป็นการลดการแออัดในโรงพยาบาล แล้วก็ให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก็นี่แหละเพื่อจะให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ โดยคนไข้สามารถเดินทางเข้ามาโรงพยาบาลได้ทุกแห่งเพื่อรับการรักษาโดยที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว เพราะว่าจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านทาง Health ไอ ดี ประจำตัว แล้วก็มีบริการชุดตรวจคัดกรองแบบง่ายๆด้วยตัวเอง อันนี้คือจำเป็นนะ สามารถไปรับได้จากคลินิกใกล้บ้าน ถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บเข้าไปรับได้ อย่างพวกชุดตรวจแบบมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เป็นแบบนี้สติกเกอร์แบบนี้นะ
เอชไอวีเนี่ยสติกเกอร์ตรงเนี้ย เออพอลองไปสำรวจก็เริ่มเห็นหลายที่แล้วนะแบบเนี้ยก็เข้าไปรับจุดตรวจอะไรได้นะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นการลดการแออัดในโรงพยาบาล เดี๋ยวจะมีผลพร้อมกันทั่วประเทศรับปีใหม่ หนึ่ง มกราคมนี้